ภายหลังจากที่มีบางสื่อเนี่ยนะคะนำเสนอภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาไปในแง่ลบค่ะก็ทำให้กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจในเมืองพัทยาเนี่ยออกมารวมพลังกันแสดงเจตนารมณ์ปกป้องชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของเมืองพัทยา พร้อมกับมีการเรียกร้องให้สื่อนะคะนำเสนอในมุมมองที่ดีๆค่ะ ที่บริเวณปากทางเข้านะคะสำหรับโครงการถนนคนเดินพัทยาใต้หรือว่า Walking Street พัทยาก็มีตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวและสถานบันเทิงค่ะรวมถึงชาวชุมชน Walking Street ต่างถือป้าย Save พัทยา ออกมาแสดงพลังปกป้องเมืองพัทยา โดยนางลิซ่าเฮลมินตันนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยาบอกนะคะว่า พัทยาเนี่ยไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวด้านสถานบันเทิงอย่างเดียว แต่มีความหลากหลายค่ะที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั่วโลก จึงไม่อยากให้เหยียดกันด้วยมุมมองของการเสนอข่าวที่ว่าพัทยาเนี่ยเป็นเมืองบาป เช่นเดียวกับนางอัมพรแก้วแสงนายกสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้ความเห็นนะคะว่าพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีผู้คนจำนวนมากมาหางานทำมีเงินส่งให้ที่บ้านแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัว จึงไม่อยากให้ดูถูกอาชีพอื่นที่ทำรายได้ด้านการท่องเที่ยวรวมถึงผู้หญิงกลางคืนด้วย ขณะที่นายบุญอนันต์พัฒนศิลป์นายกสมาคมธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็เรียกร้องให้สื่อนำเสนอมุมมองพัทยาในเชิงสร้างสรรค์ค่ะเป็นเมืองแห่งโอกาสที่ผู้คนมาทำงานอย่างถูกกฎหมายสร้างรายได้ให้กับประเทศ